โอเคอยา para, ่างแรกก็แล้วก็ล่สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่ในช่อง Battle Cardisie แต่ละซึ่งวันนี้เราจะมาต่อในส่วนของวิคเคนแท้งนั่นเองเนาะก็คือมันต้องเคลียร์เองเนาะก็ต้องขอโทษสำหรับที่ผมถามว่าวันที่เท่าไหร่เรนเองเนาะเพราะจริงไม่ต้องเคลียร์เองเนาะโอเคโอเคตอนเปิดคลิปมีเสียงรบกวนนิปปดหน่อยอ่าด่านเอ่อแท้งของอาคุนั่นเองเนาะ สำหรับดาเนัะคูถ้าเราสามารถฆ่าบอได้ครบสามตัวมันก็จะปลดล็อกด่านพูดไม่ถัดขาครับพูดยังไม่เสร็จด้วยซ้ำมาลโอเคแต่ผมจะไม่ผิดคุณสมบัติของไอ้บ้านี่ก็น่าจะมีเอ่อเฟิร์สแอทแทคใช่ไอ้อที่ว่ามันจะเป็นค้างอ่ะหรือเปล่าสกเวบค้างอ่ะ ถ้าปกใจก็ะตูสับคุณผู้ชมพังนะมัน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 ไม่ได้ค้างจริงๆเป็นเิื์สใช่ไหมก็ผมจะไม่ติดเอาดีๆคือมันเป็นเฟืร์สใช่ผมมากกว่ามได้เรา,าส่งบามุดปทดสสองก่อนฟืร์แนะ่อาจจะด้วยนกแบกหนึ่งทีเนาะสำหรับเออสกินของคือแบบ เท้งเทงนะทุกตัวตัว okay, ที่เป็นเท้งตัวเนี้ยทุกตัวแจ่มนอกเบกหนึ่งทีทุกตัวอ่ะนั่นโอเคสวยคือผมพร้อมเสียสรับที่พูดเช็ดได้ตลอดเพราะ มันน่าจะตอบแทนผมกลับคืนก็คือ30ปุิูดเช็ดแล้วก็นหนึ่งลงลเทอ์ชิปแล้วก็ว้าวด่านสวยเมือนเคยเห็นด่านนี้ในด่านไอควีนมัตเตอร์บีหรือเปล่าไม่ใช่ควีนมัตเตอร์บีดิมันเป็นแบบไอ้พึ่งอะ่ะเออคล้ายๆควีนมัตเตอร์บีแต่ว่าเป็นลีลิกอ่ะอ่ะฟฝากทิ้งของให้กอลิล่าดิกอลิล่าประเภทอาคูเนี่ยผมโคตรเกลียด มีเคยบบามุดร่างสามันได้จัดการได้ฮา่าไม่ไหวโว้ยวันซีนนันเป็นหรือเปล่าเราจะได้เออนั่นหลยเขากลัวตาเองจะทำร้ายเขาไอ้ขึ้นบ้าบุันเลย เออนั่นเกสกินฟื้อตัวตีก่ายมากจริไหมตัวไหนตีกันไหมเนี่ยอ่ะพาเด็ดเลือดเยอะหรอตอนไหนไม่ยอมตายอ้าวพูดทาด็ดเลือดเยอะตายเลย โัวยาคุกัันอาฟิกโอเคบอสเจ้าไม่มีตาไหนช่วยละโอ้ฟิกเราก็ไม่มีตัวไหนช่วยนอกจากคาเดดฟักจกิงแมนเอ้ไอ,เ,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 อเดดจบเจีอะ ดีจี i บไรไมู่้อานี่กได้สรสกินดีเป็นได้สีแดงกันจริงๆเยก็ส้มตีนดามดคือถ้าเมดคู่น่ะใช่ป่าวะยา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 ทำอย่างนั้น จะเป็นนักพูดที่เรียนรู้มากเกินไปแล้วสุสว,ด,สวดมันคือมันก็มาสามยี่นาทีนะคือสามยีนาทีถือว่าเยอะนะเทียบกับกคนงงๆของผมยีนาทีถือว่าเยอะมากเทียบกับกคนงงๆของผมอ่าวหนึ่ิปอ่าแล้วผมเสียไปหกสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ ก็ยังอยู่ในเกยียร์คุ้มตะบุญเจย์หนึ่งครั้งแต่ถ้าียไปอีกหนึ่งครั้งก็จะอยู่ในเกียร์ที่ไม่คุ้มละเแยกว่กาคุ้มละ <c oughs> โอเคถือว่าเสียอีกหนึ่งครั้งแล้วถ้าแพอ,อีกไม่เล่นแล้วเว้ย, <c oughs> ยเราจะเม่นไม่ลงถ้าอย่างนั้น ามืตัวเลขแน่ตอนนี้โตกว่าผเพื่อนเลย,ยอ่ะเพื่นเนี่ยบาวุฒิมันเร็วไงข้าฝากสวยบามุฒิตายก่อนเพื่อนเลยนั่นเองใช่ตัวอะไรพีเหรอคนเออนั่นดีดีนี่นเออ กวนมาสวนกลับด้วยโอเคเราอยู่ยังอยู่ในเกมคุ้มใช่ไหมอ่ะแล้วถ้ามันแส็ม50มันก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์คุ้มนั่นแหละเอออยู่ในเกณฑ์คุ้ม ด่านต่อไปเชื่อผมเสียเสียก้าวสิบได้ไมั้งเอ่อเดอเอ่อวิกเคนแอ็กใช่ป่ะด่านต่อไปที่เราจะเจอกับทา่าอะคุแล้วก็สู้ในด่านรวมของมันพอสู้ด่านรวมมันเสร็จมันก็จะปลดล็อกเป็นแชปเตอร์ของอะคุใช่ไหมถ้าเลื่อนมาตรงนี้มันก็จะมีเป็นประตูตรงนี้แล้วก็คลิกไปเราก็อยู่ในบทใหม่ ที่ไม่ใช่แคลออกเดืคอสโมบทอคุมันมันอคุมันมันมีของดีอย่างนี้ก็คือจะได้ผลไม้ของอคุมาอ่ะซึ่งเอาไว้วอีโบตัวที่ไรประโยชน์เนาะได้ประโยชน,น์ตัวไรประโยชน,น์จริงเป็นตัวแล้วแล้วผมจะไม่ได้เออเป็นไอ,อเอ,อตัวที่ขว้างขวาเนีะ่ะต้องใช้ไอ้น,นั้นเดี๋ยวผมก็มองว่ามันไรประโยชน,น์หรือเปล่ามันตีมันตีแบบปฏหมาไม่โดนด้วยซ้าอ่ะ คือหมากัดมันตายก่อนนะซ้ำอ่ะเอาดีๆนะเชเอ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็เช่นเคยนะอย่าลืมฝากกดไ like, ลดค์กดแชร์และกดซับสไครต์กันด้วยนะคุณผู้ชมและที่สะพลาดอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะรับรองมันฟรีกดไลค์มันไม่มันไม่ใช้เงินคุณผู้ชมมันฟรีไม่ต้องไม่ต้องกังวลมันฟรี <laughs> <laughs> พูดอะไรี่เลยอ่ะอ่า โอเคแล้วขอบอกข้อมูลข้าวๆของแชปเตอร์ของอาุในคือแชปเตอร์สามของเอ่อของอาุอ่ะก็เราก็จะเจอกับบอสที่มีเลือดสองล้านกว่าใช่ไหมแตข้อมูลข้าวๆมีสองล้านอะ่ะสองล้านสองล้านทั่วเลยแล้วก็ดารเมดจะไม่ได้กี่หมื่นนะสองหมื่นได้ไหมสองหมื่นหรือสามหมื่นถือเท่าไหร่ละแล้วด้านจะประมาณหลักหมื่นหรอกไม่ถึงแสนแสนเยอะเกินไป ถึงห้าหมื่นผว่าไม่ถึงห้าหมื่นถ้าจะไม่ผิดอ่าแล้วไอ้น,นี่ต้องเก็บสมบัติคุณผู้ชมมันจะเราก็จะได้เออ,อาคุมาเนาะเป็นไม่ไม่ิเป็น,เป,นเป็นแมวแมวที่หน้าตาคลายบอสแชปเปอร์สามของดาอาคุเนาะอือจะมีสกินเอ่อป้องกันช็อกเวฟต่ไม่ได้บล็อกนะเอ่อป้องกันช็อกเวฟแล้วก็อ่า เอออะไรแล้ววะว่าการสกีแล้วก็มีสกินเซิร์ฟแอตแท็กเนาะก็จะเป็นสกีพังๆแบบแบบไอ้ไอ้เทงก์เทนก์แอคคัวเนี่ยอ่าอ่าใช่ใช่ใช่คือใส่เอตตี่ลงนานเพราะว่าด่านมันกว่ามันจะมาเป็นนานนะคะจริงๆด่านกว่ามันจะมามันนานนะอ่าวกับพาร์งานเซ็นยากเย็น อาเจ็บใจอย่างนี้นี่ถ้าอยากให้ผมทำคลิปต่อไปเขอกดไลค์กันเยอะๆเนาะคลิปนี้สิไลค์ก็บุญละขนาดล้มนเป็นน้อยะโอเคก็บายคุณผู้ชมเดี๋ยวถ้าดารากูมาอีกเดี๋ยวค่อยอัดเนาะสำหรับเดอะเกรดเดยโดผมขอบอกด้วยนะ ไม่เล่นนะคุณผู้ชมคนคนไหนที่ขอเอาบ,าบ,าบอกเลยไม่เล่นนี่มันยากหายคือมันยากมากเกินดยเฉพาะไอคิงของอากูนี่ตะกวนตีนจะพูดยังไงให้มันแบบมันมันมันโอเคโอเค,อเคปิดคลิปเถอะพูดมาก,ามพ,กพัมเปืนะ่าแล้วโอเคบาย